สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะประจำวันพุธนะคะวันนี้นะคะถ้าใครมีประเด็นสอบถามโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์วิรศักดิ์อนุสนธิวงศ์ได้ที่เบอร์ 023383596-7 นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะอาจารย์คะวันนี้ประเด็นนะเดือนกุมภาเข้ามีนาแล้ว
ครับพรุ่งนี้มีนานะพรุ่งนี้มีนาคุณปุ้ยครับ
นะคะ ใช่นะคะก็เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่หลายๆคนเลยโดยเฉพาะพนักงานอย่างเราพนักงานบริษัทอย่างเรานะต้องยื่นแบบภาษีกันนะคะเพื่อที่จะแม้ว่าจะมีการหักภาษี
ครับ ใช่ครับ หน้าที่จ่ายแล้วครับ
อยู่แล้ว ใช่แต่ก็ต้องยื่นใช่ไหมคะ
ครับต้องยื่นครับคือผมต้องนำเรียนนี้ฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าบุคคลใดนะสัญชาติใดถ้าเกิดมีรายได้ อยู่ในเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าบุคคลนั้นนะมีหน้าที่ต้องยื่นแบบเสียภาษี
อืม
ยื่นแบบเสียภาษี
อืม
ภาษีตามไปถึงกับขั้นคนที่เสียชีวิต
ค่ะ
เสียชีวิตแล้วไม่ใช่หมายว่าจบการเสียภาษีนะ
อืม
ถ้ายังมีรายได้เกิดขึ้นต่อจากทรัพย์สินที่ตัวเองมีอยู่
ค่ะ อืมก็ยังต้องเสียเหรอคะ
กองมรดกตรงนั้นก็ยังมีหน้าที่ต้องเสียผู้ที่ได้รับมรดกเขาเรียกว่ากองมรดกเนี่ยผู้จัดการมรดกก็มีหน้าที่ต้องไปยื่นแบบเสียภาษี
อืม อื
สำหรับผู้ง่ายแทนคนเสียชีวิต
ม ค่ะ
ดังนั้นใครที่เคยพูดว่าบางทีเราเข้าใจกันเองว่าเอ๊ะเด็กอายุ1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบไม่ต้องเสียภาษีไม่ใช่เมื่อไหร่ก็ตามท่านมีรายได้
อืม ค่ะ
ท่านมีหน้าที่ต้องเสียภาษีไม่สนใจว่าท่านจะเป็นคนสัญชาติใดเชื้อสายใด
เสียหมดเหรอคะ อื ม ค่ะ อืม
ถ้าท่านมีรายได้ในราชอาณาจักรไทยแล้วแม้แต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
ผู้ที่จัดการทรัพย์มรดกของท่านก็ยังมีหน้าที่ในการยื่นเสียภาษี
เสียภาษีแทนเหรอคะอืม
แทนท่าน นี่คือกฎหมายเขากำหนดไว้ทุกชาติฮะทุกชาติเหมือนกันเป็น
ค่ะ
international system ที่
อืม
ทุกคนมีหน้าที่จะต้อง
แบบนี้ถ้าเกิดมาพอดีครอบครัวร่ำรวยก็คือมีการมีรายได้สมมติว่าเด็กแค่ ขวบ1 ขวบ2 ขวบแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็ต้องเสียภาษีเหรอคะ
ครับ ต้องเสียครับ
ก็คือถ้ามีรายได้เกิดมีรายได้เข้ามายังไงคุณอายุเท่าไหร่จะตายแล้วยังไงก็ต้องเสียภาษีกัน
ต้องเสียอย่างที่เราเคยเห็นพวกรายการโฆษณาไหมฮะที่เด็กว่ายน้ำใน
อืม ค่ะ อืม
รายการโฆษณาที่โฆษณาแป้งโฆษณานู่นโฆษณานี่เนี่ย
ที่เอาเด็กไปโฆษณาค่ะ ตั้งแต่เด็กแบบเบาะเลย
ตั้งแต่เด็กแบบเบาะเด็ก
นี่แหละถึงเขาไม่รู้เรื่องแต่รายได้เกิด
ครับ แต่รายได้เกิด
อืม
พ่อแม่
ค่ะ
มีหน้าที่ต้องยื่นเสียภาษี แทนเด็กคนนั้น
อืมค่ะ
เพราะว่ากฎหมายภาษีเนี่ยเขาจะ คำนวณจาก รายได้ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพื่อที่จะนำ เงินตรงนั้นเนี่ยเข้ามาสู่กระทรวงการคลัง
อื
และกระทรวงการคลังก็จะนำเงินดังกล่าวเนี่ยเข้ามาพัฒนาบริหารปรับปรุงประเทศอย่างที่เราเห็นนะรัฐบาลทุกยุคเข้ามาก็ต้องนำเงินภาษี
ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เข้ามาพัฒนาปรับปรุง
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลไหนใช้เงินมาก สรรพากรก็ต้องทำงานเหนื่อยหน่อย
อืมต้องไปรีด
ก็ต้องตรวจเข้มหน่อย
<laughs> ต้องไปเก็บภาษี
ไม่ใช่นี่นะคือไปเก็บภาษี
<laughs> นะคะ
มากขึ้นเข้มขึ้นฮะเก็บภาษีมากขึ้นเข้มขึ้น
อืม ก็คือคนในประเทศไทยเนี่ยมี60 กว่าล้านคน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยในการที่จะเก็บภาษีเนี่ยก็ทุกๆคนเนี่ยมันเป็นไปด้วยยากเป็นไปด้วยความยาก
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยเราเป็นพลเมืองไทยจริงๆแล้วหน้าที่ของพลเมืองที่ดีก็คือการยื่นภาษีไปเสียภาษีซะแต่ว่าถ้าบางคนที่ลืมเสียภาษีจะทำยังไงดีคะอาจารย์
งั้นก่อนที่คุณปุ้ยถามผมขออนุญาตพูดถึงภาพรวมภาษีให้ฟังก่อนว่าภาษีจริงมันมีกี่ตัวอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะมีอะไรบ้างคะ
แล้วใครบ้างมีหน้าที่จะต้องเสียนะหนึ่งภาษีหลักๆที่เกิดขึ้นคือหนึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อืม ค่ะ อืม
คุณปุ้ยผมเนี่ยเราต้องเสียภาษีเมื่อเราได้เงินเดือนปั๊บเราเป็นบุคคลที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้เลย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เพราะบริษัททุกบริษัทก็จะหักภาษีหน้าที่จ่ายไปก่อนภาษีตัวแรกเราเรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อืมค่ะ
นะครับคนธรรมดาทุกคนหรือรวมถึงคณะบุคคลที่เราเคยได้ยินเขาเรียกว่าคณะบุคคลเนี่ยก็ต้องเสียภาษีฐานเงินได้บุคคลธรรมดา
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมก็มาพูดอัตราทีหลัง
อืม ค่ะ
กลุ่มที่สองเราเรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคล
อืม
พวกที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดพวกนี้เนี่ยต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล
ค่ะ อื
เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังทีหลัง
มคือต้องแบ่งกันใช่ไหมคะคือมีบุคคลอย่างเราตัวเป็นๆเนี่ยแหละเสียเป็นบุคคลธรรมดา
ครับ บุคคลธรรมดา
ขณะที่ถ้าเป็นบริษัทตั้งเป็นบริษัทต้องเสียอีกอย่างหนึ่งอีกชนิดหนึ่ง
เป็นบริษัทห้างส่วนจำกัดหรือเป็นห้างส่วนสามัญจดทะเบียนก็เป็นผู้เสียภาษีฐานนิติบุคคล
อืม
ความแตกต่างของการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับนิติบุคคลตรงนี้
ค่ะ
ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยพอมีรายได้เท่าไหร่
อืม
นะครับมันขึ้นอยู่กับเข้าใน40โรงไหนผมพยายามจะไม่พูดเป็นข้อกฎหมายกันพูด
ค่ะ
ในสิ่งที่ให้เข้าใจกันง่ายเพราะถ้าพูดเป็นเชิงวิชาการแล้วเนี่ย
อืม
เราจะไม่ค่อยเข้าใจเราจะงงอันนี้ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวจะงง ค่ะ
เราจะเสียภาษีจากฐานอะไรครับฐานรายได้
ค่ะ อืม
หลังจาก
ค่ะ
หักค่าลดหย่อน
อืม
นะครับที่ว่าถ้ามีการดูแลพ่อแม่อายุเกิน60อะไรต่างๆแล้วคนเราก็จะมีค่าลดหย่อน
ค่ะ
30,000 60,000 แล้วแต่กรณีนะครับแล้วก็มีหักค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายตรงนี้เนี่ยในกรณีที่บริจาคแล้วสามารถหักรายได้นี่เราเรียกว่าคุณจะเสียหนึ่ง
ค่ะ
เอารายได้มาหักกับค่าลดหย่อนกับหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายตรงนั้น
ค่ะอืม
เหลือเท่าไหร่
อืม
ท่านก็เอาตัวนั้นมาคำนวณ
ค่ะ
อัตราการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้นเสียสูงสุดถึง 37% ของ
อืมแล้วแต่รายได้เหรอคะ
แล้วแต่รายได้คือต้องนำเรียนนี้ฮะมีอัตราก็เรียกว่า progressive rate เป็นอัตราก้าวหน้า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยกรมสรรพากรท่านได้ยกเว้นสำหรับคนที่มีรายได้ไม่ถึง 150,000 บาทแรก
อืม
ถ้าใครมีรายได้ไม่ถึง 150,000 บาทแรกเนี่ยท่านยังมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีนะครับ
ค่ะ
ในเดือนสิ้นเดือนมีนาที่เรามาคุยกันวันนี้คือเราพยายามแจ้งให้พวกท่านทราบว่าท่านมีเวลาอีก1เดือน
ถึงเวลาแล้วนะที่ต้องไปยื่นกันค่ะ
ครับ อย่าไปวันสุดท้ายวันที่31มีนานะฮะสิ่งที่เกิดปัญหาทุกปีครับผมได้ เคยได้รับคำปรารภจากทาง ท่านเจ้าหน้าที่สรรพากรบอก
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ชอบมาวันที่31ตอนท้ายๆและ
อืมเพิ่งจะรู้ตัวนะคะ
พอ31 ตอนท้ายๆปุ๊บเสียวิธีเดี๋ยวนี้ปัจจุบันใช้วิธีการชำระทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์
อืมค่ะ
ปัญหาเกิดขึ้นเราชอบมานาทีสุดท้าย
อืม
ระบบคอมชอบล่มวันที่ 31 มีนา
อืมค่ะ
นั่นคืองั้นเรามีเวลาเตรียมตัวครับเราสามารถเริ่มยื่นเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเราคำนวณจากรายได้ปีที่แล้วนะ
ค่ะ อืมค่ะ
รายได้ตั้งแต่มกราปี55เรายังไม่มานับ
ค่ะก็คือตั้งแต่ปี 54
เราจะนับตั้งแต่มกราปี 54จนถึงวันที่31ธันวาปี54 เพื่อมายื่นในเดือนมีนาคมนั่นคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ค่ะ ค่ะ อืม
งั้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเราเวลาเราวางแผนภาษีให้ดีเนี่ยคือดูหนึ่งถ้ารายได้ท่านเกินกว่า4ล้านบาท
ค่ะ
ท่านเสีย 37%
อืมถือว่าเป็นอัตราก้าวหน้าเงินเดือน
อัตราก้าวหน้าครับ
คือถ้าเงินเดือนคุณเยอะคุณก็เสียเยอะ
เสียเยอะครับแต่ถ้าคุณได้ไม่ถึง
ค่ะ
150,000คุณไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีแต่คุณต้องยื่นแบบแล้วสรรพากรก็จะคืนภาษีครับท่านในส่วนที่สมมติเราทำงาน
อืม ค่ะ
เป็นเงินเดือนถูกไหมครับ
อืม
แต่ละเดือนบริษัทก็จะหักหน้าที่จ่ายของเราไปทุกเดือน
ค่ะ
พอหักหน้าที่จ่ายของเราไปทุกเดือนเสร็จแล้ว
อืม
สังเกตนะบางคนก็ได้รับเช็คคืน
ค่ะ
พอได้รับเช็คคืนนั่นแหละเขาเรียกว่าคืนภาษีพอพูดถึงนี้ก่อนที่จะไปถึงภาษีนิติบุคคลผมขอฝากไว้
อืมค่ะ
ผมได้ เจอคนมาไม่น้อยที่ถูกแก๊งมิจฉาชีพโทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
สรรพากร อืม
แล้วบอกข้อมูลทางด้านบัตรเครดิตบอกข้อมูลทางด้านบัตร
ค่ะ
ATM ที่ผมรู้จักเป็นต้องนำเรียนให้ทุกสาขาชีพโดนมานะ
อืม อืมค่ะ
ไม่ว่าตำรวจทหารโดนมาแล้วนะ
ด้วย ด้วยด้วยความไม่รู้
หนึ่งด้วยความไม่รู้แล้วก็สอง
นะอืมอืม
ไม่รู้ผมควรพูดไหมความโลภด้วยส่วนหนึ่ง
อืมค่ะ
คือต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ไม่มีใครให้เงินเราง่ายๆฟรีๆหรอกครับ
อืมคืออยากได้เงินคืน
ถูกต้องครับดังนั้นคือการที่เขาโทรมานะฮะถ้าเขาโทรมาหลังเวลาทำงานให้พึงสังเกตไว้เลยว่าท่านกำลังเป็นหนึ่งในผู้
อืม ค่ะ
โชคดีกำลังจะถูกหลอก
<laughs> ค่ะ
กับอีกกรณีหนึ่งที่เขาโทรมานำเรียนอย่างนี้สรรพากรไม่มีการโทรมาครับ
อืม
สรรพากรเขาจะมีหน้าที่ในการเวลาถ้าเราเสียภาษีไม่ครบหรือจะคืน เครดิตภาษีคืนภาษีอะไรต่างๆให้เราเนี่ยสรรพากรจะต้องส่งจดหมายครับ
อืม
มาหาเรา
ส่งมาที่บ้านใช่ไหมคะอืม
ส่งมาที่บ้านเท่านั้นครับจะไม่มีการโทรศัพท์มาหา
ค่ะ
แล้วนอกไปกว่านั้นก็สรรพากรจะไม่ชำระเป็นเงินสด
อืม
จะไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีสรรพากรจะให้เป็นเช็ค
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นใส่สั่งจ่ายชื่อเราแล้วเราก็ต้องนำเช็คเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปขึ้นเงิน
อืม
ดังนั้นถ้านอกจากกรณีนี้แล้ววิธีการนี้แล้ว ท่านกำลังเป็นหนึ่งในบุคคลกำลังจะถูกหลอก
อืม
งั้น
นะคะ
ให้พึงระมัดระวังได้เลยว่า
อืม
ให้พึงระวังแล้วตอนนี้คนโดนไม่น้อยฮะ
ก็คือข้อเตือนใจอย่างหนึ่งคือแน่นอนสรรพากรไม่โทรศัพท์มาแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่มีการโอนเงินเข้าผ่านบัญชีแน่นอน
ไม่มีครับ ไม่มีแน่นอนครับ
นะคะ คือจะต้องสั่งผ่านจ่ายเช็คเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะก็พึงระวังไว้เลยนะคะ
พึงระวังไว้เพราะจริงๆทางรัฐบาลเองคือทางสรรพากรเองท่านก็พยายามวางระบบที่ป้องกันการพวกมิจฉาชีพที่จะ
อืม ค่ะ
มาโกหกหลอกลวงหรือฉกฉวยซึ่งผลประโยชน์ตรงนี้ไปเนี่ย
อืม
ทางรัฐบาลโดยกรมสรรพากรเขาพยายามระมัดระวังแล้วแต่ต้องนำเรียนนี้ว่า
ค่ะ
ประชาชนผู้บริโภคเราเนี่ย อย่าไปหลงเชื่อและคอยตามเพราะที่ผมนำเรียนมีทุกสาขาอาชีพที่โดนมาแล้ว
อืม ค่ะ อืมคือช่องทางไหนทางมิจฉาชีพคิดว่าเป็นช่องทางที่เขาหาผลประโยชน์ได้เขาก็ใช้ช่องทางนี้หมดเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวนี้มีถึงขั้นที่ผมได้ยินมาล่าสุดนะครับที่มีคนเคยเข้ามาขอคำปรึกษาเนี่ย
อืม
มีการให้มีเสียงผู้หญิงหรือเสียงคนร้องว่ากำลังจะถูกทำร้ายถูกฆ่า
ค่ะ ใช่หรือว่าแบบเหมือนแบบว่าเหมือนเอาลูกเขาไปแล้วก็มีเสียงร้องซึ่งจริงไม่ใช่ลูกสาว
แล้วก็ ครับ ใช่ครับ
นะคะ
พอได้ยินแล้วตกใจ
อืม
พอตกใจแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตกใจก็เราก็โอนเงินไปตามที่เขา
ค่ะ
request หรือเขาขอมานั่นคือสิ่งที่ผมนำเรียนว่าต้องระมัดระวังกลับมาเรื่องภาษีแล้วครับนั่นคืออยากนำเรียนว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยทุกท่านถ้าท่านมีรายได้เนี่ย
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ